Cross has gone straight to the...
เอาเลยครับสวัสดีเพื่อนชาว FIFA ทุกๆคนนะครับ
Somehow he saved it.
กลับมาพบกัน ใน FIFA ยี่สิบไฮไล
Just cleared downfield, not a proper pass because the pressure is so intense.
ท์ลูกยิงหรือว่าโมเมนต์ต่างๆ นะครับมากันที่จังหวะแรกนะครับ จ่ายเข้ากลางกิมิเนสทะลุช่องสวยงามครับ
Jimenez. Antonio. Jimenez.
กิมิเนสยึกอีกหนึ่ง ยิงปัดได้ครับ
Saved, but not decisively.
แย่งได้ครับ
It's good technique to screen the ball away from the opponent here.
ยึกยัก มากจังหวะนี้ โอ้ย สกัด
Jimenez. The pressure has told,
โอ้โหเป็นลูกสกัด ที่หาดูได้ยากมากนะครับ
and they've caved in, really.
ที่
Well, we all knew what was coming. Certainly the opposition did, but they could do nothing to stop it happening out there.
เอไอมันจะเตะ แป๊กขนาด นี้นะครับ นะเราก็จะ
And that is a goal past the
รวมจังหวะที่มันเกิดขึ้น
stand-in goalkeeper, who just really wasn't up to making the save.
ได้ยากนะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดหรือลูกยิง สวยๆต่างๆนะครับ
Let's have another
เอาดู โก
peek at that goal.
โกทำอะไรอ่ะ เออ ดูนะ โหเออมากครับโก
And the counter looks on here.
จังหวะนี้ลุยมาครับ
Options available.
ทะลุมาหลุด แต่ไม่ขาดครับ
Fred, tremendous ball played through.
มา ช่องนี้โอ้ยโดนสกัด
And it's a double for him in this game.
โอ้โดนแย่ครับ กลายเป็นหลอกซะงั้น
No way for the opposition to contain him.
โกก็
And no wonder he's off celebrating.
พุ่ง หลบไปแล้วนะครับ แหม ถ้ายิงจังหวะ แรกอาจจะเซฟได้นะ
Well, here it is.
ครับ แต่ว่าด้วยความที่โดน
How do you like it?
แย่นี่ครับอึกโอ้
In an open goal, please. No goalkeeper, no defenders.
โกนี่เหวอไปแล้วนะครับ
Where were they all? Well, let's have another view of that goal.
กลายเป็นลูกยิงง่ายๆเลยนะครับ
A great watch from our point of view, Antoine Griezmann.
จังหวะ นี้โดนบุกครับ
Rarely fails to influence the game. I don't think he'll fail today.
อุ้ย โอ้โหเบียด แน่นมาก มาครับ โต้กลับ
Now Keita.
เกต้า โอ้ ขวาว่างครับ นั่นแหละทะลุช่องนั้นครับ
An incisive pass.
อันโตนิโอครับจ่ายว่าไม่จ่าย
Onside and away.
โอ้โห เอาวิ่งไป ชน
Out in front of goal.
ซ้ำเอาติดมา อีก
Well, I thought it was in, Alan. Off the line.
เฮ้ย โอ้ โห ดีมันหลบ
He didn't give up. That's the great thing. He did not give up on it and got back just in time.
โอ้โห มันเกือบ
There it is, first goal of the game.
ทำงามไส้นะ ครับจังหวะนี้
They're coming this early. The promise of more to come.
จังหวะแรกนี่ โอ้โห น่าจะจ่ายนะ คลิปที่แล้วนะครับ ที่แบบหลุดขวามาจ่ายเลียดตกเข้าซ้ายเนี่ย เยอะมากครับ มามาพานี้วิ่งชนโก
Some might say you'd prefer to score from twenty-five yards, but I wouldn't go along with that.
แม่เลยแล้ว
This is all about instinct.
ล้มไปบังด้วยโอ้โห
Let's have another
ดีไม่ล้ำหน้าเลยครับ
peek at that goal.
เออ นี่ลูกนี้นะหลบแล้วหลบแล้ว โอ้โห นะครับ แหม ถ้าใครจำได้นี่ ถ้าเป็นเชลซีนี่คงล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ที่เชล ซียิงแมนยูได้นะ
Knocking the ball into the back of the net.
ครับ แล้ว อัสปิกุเอต้านี่ยึกขาหลบไป
So they restart again, a bit demoralised now, I think,
ก็ ลูกนั้น กลายเป็นล้ำหน้าไป
a game like this.
มาดูจังหวะนี้ดีกว่า เฮ้ย มั่วมาได้ครับ โจลิงตัน ทะลุมาครับ
Looking for a through ball.
ไมล่าซาเปิดไม่เปิดอีกแล้ว ไมล่าซามา โจ ลิงตันยิงอ้าว
Takes the shot off. Wonderful finish.
ฉลับลอดขาเข้าครับ
It's his third goal.
It's a hat-trick today.
โอ้แฮตทริก ไปแล้วโจลิงตันก็จะมีแค่แบบ
He's really been on form.
ตอนนั้นก็จะมีแค่โจลิงตันกับกิมิเนสนะครับ กองหน้าของผม โอ้มันโดนโห
Well, no wonder he's wheeling away in a super celebration.
ไม่โยนครับ จังหวะแรกยึกมาไงก็เข้านะครับ แต่ก็ดูว่ามันจะเข้าแบบไหนนะครับก็
To get a hat-trick is a fantastic experience, and he's just done that.
ฉลับ ลอดขาก็เป็นอะไร
Well, having scored two, he was just so full of confidence, and he never looked like missing that chance.
ที่ เจอได้ไม่บ่อยเหมือนกัน นะอุ้ยโอ้ยจะหุบแล้วนะครับ จะให้ดูถึงความสมจริงของเกมว่ามันก็มีลอดขานะเว้ยอะไรอย่างงี้ นี่กระตากระตากันไป โอ้ยจังหวะนี้โดนบุกครับ แย่งได้แย่งได้เหมือนเดิมครับ เหนียวแน่นกองหลังเรา ยึกหนึ่งทีครับ
Jean-Philippe Jabama. Excellent attacking play here.
เฟร็ดครับ
They can open up the opposition now.
จ่ายมา ที่โรดี้โรดี้ให้โจลิงตันอีกแล้ว ทะลุเปล่า ทะลุครับ
Cleverly done.
เฟร็ดยังไงจ่าย
Well, this comes a chance.
จึกอีก
Two for him today, and his team are benefiting from his sharpness in front of goal,
โอ้โห คลิปนี้ครับ
knocking the ball into the back of the net.
ลูก โดนแย่เยอะนะครับนะ แต่กลายเป็นดีครับ แต่ลูกนี้คือไม่แย่ก็น่าจะ เข้านะ ครับ แต่ว่า
And there was no one left for him to beat.
พอแย่ แล้วกลายเป็นแบบ เอ้า
He just strolled into the net with the ball at his feet.
ไหล เข้าไปดื้อๆนะครับ
He's not gonna score an easier goal than that in his entire career, is he?
Well, it's a goal worth replaying over and over again, isn't it?
อื้อ โอ้เท้าซ้ายแตะหนึ่งทีนะครับนะ ไม่งั้นอาจจะไหลเข้ามือโกได้นะครับ โอ้โห โรดี้เติมเกมสูงเหลือเกินนะครับ
To intervene.
โรดี้ตัวจะคล้ายๆ อ่า บุสเกตนะ แต่รู้สึกว่าเรื่องยิงอะไรเงี้ยยัง ไม่สู้นะครับ มาที่จังหวะเปิดมุมครับ
Corner swung in.
มง โอ
That should be the game.
้
You could call it another insurance goal.
มัน สุดยอดยังไงสำหรับคนที่ เล่น FIFA ยี่สิบ จะ รู้ได้เลยว่า
Surely they can't throw it away here.
ลูกมงเป็นลูกที่ยากมากๆนะครับ ถ้าผมมงเข้าเมื่อไหร่ ผมไม่พลาดที่จะกดอัดไว้ทันทีนะครับ
It was all about thinking quicker
มันยากมากจริงใน ภาคนี้แล้ว โอ้โห
and planting a firm effort past the keeper.
แล้วลูกนี้เดี๋ยวดูครับ คนมงเป็นลินเดเลิฟด้วยที่ค่ามงไม่เยอะครับ แล้วเข้ามุมสามเหลี่ยมเป๊ะ
Let's have another
ๆ นี่ครับ
peek at that goal.
ยอมรับตามตรงว่า ผมก็กดมงไปงั้นแหละนะ แล้วมันฟุกย้อยเข้าสามเหลี่ยมให้นะครับนะ มันไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งนั้น ภาคนี้มันมงยากจริงครับ
Well, I think this manager was pessimistic coming into this game, and uh,
อ้าว พี่ พี่ ซีดาเรากลับมา อีกแล้วครับในคลิปนี้
those fears are being realised now.
หัวร้อนเหมือน เดิม
His team trailing more than enough of the ball today.
หลายคน จะใช้ซีดานเป็น
And haven't we seen some lovely football out there?
โค้ชนะ ก็ เลย เห็นกันบ่อยนะ ครับ
Knocked it about. It's been difficult for the opposition to get near to that ball at times.
แต่ผมไม่ได้ใช้นะ ผมน่าจะเป็น สตีฟบูธนะ
They've been given a real chasing.
That's a clever pass.
โจลิงตอนมา แล้วดู
Oh, and it didn't quite come off.
ความดูความ นี่
Oh, it could be dangerous.
โจลิงตอนสุดยอดครับ
Mahrez!
ลูกนี้ไม่ได้
Super goal!
ไม่ได้จะให้ดู ลูกยิงครับ
Well, it's the dream scenario, scoring on your debut.
จะให้ดูลูกมา เลสกระแทกเสาครับ
It takes so much of the pressure off.
โอ้เป็นคนจริงน่าจะคอหักตายไปแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูภาพช้ากันอีกที โหด้วยความ ขยันนะครับของโจลิงตันนะไปแย่งกลับ มาได้นี่
Well, it's well worked move to uh, gain the advantage there,
โอ้นั่น น่าจะเสียแล้วนะครับ แล้วยังใจ ดีจ่ายให้มาเลสมาเลสก็เลยกระแทกไปดึงเอื้อ
the extra man. Poor defending.
Well, let's take another look at the goal.
กระแทกไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหยิงขวาด้วยแต่มันก็ปิ้นนะโอ้โห
Well, it's great when a plan comes together and the manager doubly
นี่ครับ สตีฟบูธของผม อุริ เยครับ
Patient build-up at the moment.
ขวาเลียดเปล่าไม่เลียด อ้าว เลียดนะครับแล้วก็
And that came off the defender, so it'll be a corner.
ได้เตะมุมครับ โรเซลโซอีกแล้วแต่ไม่ยิงครับ
Corner kick played in.
เป็นลูกโมงอีกหนึ่ง ลูกครับ
And they've done it to square the game once again.
โทบี้อันเดอร์ไวเร็วครับมงเสียบเสาเข้าไปเลยนะครับ
Exhilarating.
โอ้โห คลิปนี้มาลูกโมงสองลูกเลยนะครับ เก็บไว้ครับเป็นภาพหายากจริงสำหรับภาคยี่สิบ นี้นะครับ
Well, quite a lot of the time you need good movement to get away from your marker, but you also need brilliant, brilliant delivery.
โอ้แล้วมงโอ้โหระยะแบบ
And this is as good as it gets. What a header.
ระยะนี่คือ ฟุกเท่านั้นครับ
Well, let's have another view of that goal.
มงย้อน หลังแล้วก็โอ้โห เนี่ยดู โดนหัวไม่เต็มแล้วโกกเกือบปัดได้แล้วโอ้โหและเสียบเสา มันสุดจริงครับลูกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
Well, the manager must be delighted with his team after they showed that attitude to get back in.
อันนี้คือโวยใช่ไหม เพราะ มันไม่ใช่โค้ชทีมผม
Awa, they've got the ball back by that interception.
ตัดได้จังหวะนี้เฟรดอีกแล้วนะครับมาที่โรดี้โอ้กระดกมาให้โจลิง ตันครับ
Two more minutes to play, that of added time. Cleverly done.
มาเลสเข้าซ้ายแล้วโอ้โหกด
Well, that could be the insurance goal here.
ลูกนี้สวยมากครับ
That little bit of daylight that they're after.
คมกริบมาครับแฟนบอลมา ดีใจพี่มาโอ้ออกไปออกไปออกไป
No better time to score than that, and no wonder his teammates are delighted.
โอ้ โจลิงตันมาไล่ครับ โอ้คมกริบลูกนี้เสียบมุม แม่สวยงามครับลูก นี้
Let's have another peek at that goal.
ไม่ได้ยิงกันได้บ่อยๆเหมือนกันครับนะ เป็นลูกหักข้อแบบ
Well, I know this manager's been working hard on the training ground on a certain shape.
แบบยิงเสา แรกมันง่าย กว่านะครับนะแต่ ตบหักข้อมาเสาสองแล้วมุมขนาด นี้นี่คือใช้ได้ครับจังหวะ
Giving it a try.
นี้ลูกย้อยๆมาเกต้า
Blocked by Raul Albiol. And it's two for him today.
เข้าครับ
A masterful performance.
เอ้า
The defenders unable to stop him.
กลายเป็น ประตูของเกอิต้าครับโอ้โหสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ เพราะเห็นเตี้ยๆอย่างนี้นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกทั้งนั้นนะสำหรับ
Well, as we can see, it's all about the technique.
ฝรั่งนะ ครับ
That's where the power comes from.
ดูครับโอ้ โหดูสองคนประกบ ทั้งโกทั้งกองหลังเขาครับ
Blistering shot.
แต่เกอิต้าได้เพราะ อะไร
Well, let's go back to the goal that was scored.
มาดูกันมงปักโดนแขนเข้าไปครับ โอ้ ในโหมด Ultimate มันไม่มีแฮนด์บอลนะครับ โอ้เอาแขน สะกิดเข้าไปเฉยเลยนะครับ
Ronaldo
โดนบุกมาเอาโอ้ยปั๊มแย่งออกมาได้ครับมาที่มาเลส มาเลสหมุน สับหนึ่งทีจ่ายให้โจลิงตัน เปล่า
Well, that is the type of skill that can...
ต้องไปแล้ว จังหวะนี้ยังไง
In behind the defenders.
โอ้โหหลอกยัง สวยครับ
Real opening for him. And that's a brilliant goal. Well taken. It's his third goal. It's a hat-trick today.
โอ้ปกติผมจะไม่ค่อยใช้ท่า นี้เท่าไหร่เพราะว่า
He's really been on form.
มันติดยากนะครับนะการ fake shot นะครับ
Excellent for his team.
โดน โฮอีกแล้ว fake shot ปุ๊บโอ้โห
Easy for him.
Well, he's, he's laughing and joking about it because
ไปกันหมดเลยครับทั้งกองหลังทั้งโกนะครับ
it was perhaps the easiest goal he's ever scored in his career.
นี่ไปกอง รวมกันเลยครับ
Oh, his team
skill move มันน้อยด้วยนะโจลิงตันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะ
can't believe.
มันอาจจะพลาดได้เอาจังหวะนี้โดนบุกครับ
Options around him. And a good-looking ball.
เปิดมา สกัดชนคานแล้ว
Denied by the bar.
เอา
Back in play here. And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
มันเกิดอะไรขึ้นครับ ลูก ไม่มีอะไร
They haven't been at their best.
เลยนะสกัดเหมือนจะสกัดได้ด้วยนะครับ โอ้โหภาพช้าต้องมาด่วนเลยนะจังหวะนี้
Well, it is good play. You might question the defending, but I prefer to be positive.
โมงครับชนคาน อ่ะนี่จะสกัดโอ
Really good build-up and an easy finish.
้ เทพโรเมโรผมอีก
Well, the goal again, albeit from a different angle.
แล้วเว้ย โอ้ยเขาจะสกัดแล้วแม็กควายจะสกัดแล้วนะครับไปชนเขา
Really?
Well, we all knew what was coming.
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะ สำหรับ
Certainly the opposition did, but they could do nothing to stop him.
short moment ต่างๆใน FIFA ยี่สิบนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนนี้ลา
Goal of the game coming this early.
เพื่อนทุกคนไปก่อนแล้วละกันสวัสดีครับ
Promise of more to come.
Highlight that they're after. Well, I know this manager's been working hard on the training ground on a certain shape.